สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ซาทุกที่ทุกอารมณ์ รถยนต์ เอ็ม จี ไฟว์
กลับเข้าสู่ช่วงที่สี่นะคะซึ่งช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่และรถยนต์ เอ็ม จี ห้า ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ อลหม่านจานใหม่ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนักใจกรรมการที่สุดนะผม
ช่วงระทึก
ไม่ต้องกินปูนตอนนี้ก็ร้อนท้องแล้วมันหิวจะลองแล้วเกินเพราะว่าเมื่อกี้ดูแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยทำน่ากินมาก
จริงๆขอบอกตอนแรกกลัวนะพอได้ไปเดินไปเดินเฮ้ยมันหอมมันแปลกเออมันจานใหม่จริงๆอ่ะ
ดังนั้นผมว่ามาแขกรับเชิญต้องโชว์ของกันแล้วล่ะครับ
present กันแล้ว
เริ่มที่ทีมสีแดงก่อนทีมสีแดงตาดาดาดา ไปไม่ได้ present ตัว present อาหารนะครับ
เดี๋ยวนะ เราต้องถามด้วยว่าชื่อเมนูเนี้ยตั้งชื่อกันว่าอะไรคะ
ใช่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 
ก๋วยเตี๋ยวคั่วหมึกผงกะหรี่
เปิดเลย
ว้าวดูดีมากเลยอ่ะดูดีมากเลย
ยังไง
โชคดีว่าได้เครื่องแกงตอนแรกเครื่องแกงไตปลาจะเอาออกแต่พอชิมพอชิมสดๆอะค่ะอุ้ยเขามีรสชาติของเขาที่อร่อยก็เลยเอามาผัดกับปลาหมึกแล้วก็เส้นไปคลุกมีเครื่องแกงไตปลากับผงกะหรี่มันก็เลยกลายเป็นเครื่องเทศที่เข้ากัน
อยู่ดีเข้ากันได้ทั้งนั้น แล้วมันมีอะไรที่แบบจะ spoil ไหมหรือว่าจะอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดนิดหน่อย
ตอนแรกคิดว่าเออถ้าได้ได้น้ำมันก็คงจะดีพอเราไม่มีน้ำมันเนี่ยเส้นพอผัดไปนานๆกว่าเครื่องเทศจะเข้าเนี่ยมันจะมีความติด อาจจะคลุกเคล้าได้ไม่ทั่วนี่เราก็เลยเลือกที่แบบยียียีให้มากที่สุด
กรรมการพร้อมไหมคะ
พร้อม
มากค่ะ
พิธีกรถ้าอยากชิมก็สามารถร่วมแจมได้นะคะ
อันนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าไม่ค่อยตะขิดตะขวงใจเท่าไหร่นะมีความรู้สึกว่าสบายใจอ่ะกับการที่จะรับประทานอะไรแบบนี้ใช่ขอดมนิดนึงก่อนได้
ได้ค่ะ
ได้ได้ได้
อะไรครับคุณอาร์ต
ไม่อร่อยไม่อร่อย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยอย่าเป่าหูสิ
ไอพ่อซื้อตัวนี้ ไม่ได้ผมว่าต้องกินพร้อมกันเลยพี่ไก่จะได้
งั้นแล้วคุณแม่
จะได้บอกไปเลยทีเดียวอ่า
เอาใครทิ้งเลยเหรอ
เดี๋ยวจะเป็นการ spoil กัน
เอ๊ะคุณแม่คะ
คุณแม่
ไม่อร่อยเหรอคะ
มาคราวนี้
นี่คุณอาร์ตคุณเป็นประจำที่ค่ะ แม่มา
ใหญ่ไปไหม
ใหญ่เลยค่ะเอาใหญ่ๆเลยค่ะ
เหรอเห็นม้ากินแล้วอ่ะ
เห็นไหมห้าม spoil ห้าม spoil เคี้ยวแล้วกลืนไปก่อนครับแล้วเราจะค่อย
พี่พี่พี่ไก่
ถังขยะ
ข้างล่างนี่เลย
มันมันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เชื่อว่าคนดูเนี่ย
จริงเหรอไหนชิมสิ
มีรูปหลังด้วย
อุ้ยนางกลืนเว้ย
เอารูปขึ้นเลยแล้วกลืน
นางกลืนเหรอคะ
มันไม่แย่เท่าไหร่นะแต่แบบ
มันเป็นยังไงคะ
มันคาว
มันคาวปลาหมึกใช่ไหม
มันคาว
ดีแล้วที่เอาปลาออก
นี่
พี่ธงไม่ต้องถาม
ใครใครใครได้ใครได้มะขามเปียกไป
ก็นี่แหละค่ะ ฝั่งนี้แหละค่ะ
พ่อหนุ่ยทำไมไม่เอานะมะขามเปียกเนี่ยไปล้างปลาหมึกก่อน
ก็เราก็นึกว่าทีมงานล้างมาแล้วอร่อยปะ
ไม่ได้เอาน้ำมะขามเปียกที่เราได้เนี่ยนะคั้นน้ำเสร็จแล้วเอามาเอาตัวมะขามเปียกมาล้างเนี่ยนะเอาเลยข้างหลังเขาก็มีน้ำให้ความคาวจะไม่เหลือเลย
กรรมการเก็บความรู้สึกไว้ในใจนะคะเดี๋ยวเราต้องมา
ชิมแต่เส้นเหมือนกัน
เดี๋ยวเราต้องมาให้คะแนน
นี่กินหมดทุกอย่างเลย
เก็บท้องไว้หน่อยฮะ
เริ่มทีมต่อไปเลยครับป้า
ทีมต่อไปค่ะทีมสีเหลืองเชิญเลยค่ะเชิญ present ค่ะนะทีมนี้ชื่อเมนูว่าอะไรคะพี่อาร์ต
อะไรนะแม่
ไปไหนพี่มา
แกงป่าเขียวหวานทรงเครื่อง
ชื่อจริงจังอันนี้ให้ตรงๆก่อนละกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอพ่อซื้อนี่ทำงานทุกทีมเลยว่า
มะนาวหอมเนาะ
อยากกินเปรี้ยวบีบได้ฮะบีบได้นี่เรา
หอมเนอะ
หอมเครื่องเทศยี่หร่า
หอมอ่ะ
ครับผม
มัมมัมหอมไหม
เข้าปากยัง
สวยแต่รูป
สวยแต่รูปหรือเปล่า
โอ้ my god
จูบแล้วหอม
เฮ้ย
อุ้ยดูดี
ตาดูตาดูตา
นี่
เอาล่ะ
แต่เป็นไปได้อย่างเงี้ยเหรอ
ควันยังฉุยอยู่นะ
เหมือนแกงอ่อมอย่างเงี้ยนะแม่เนาะ
ครับผม
อ๋อมันมี
เช็คด้วยเช็คด้วย
ความหอมของไอ้
เครื่องเทศ
เครื่องเทศแกงเขียวหวาน
เราเราได้เครื่องปรุงพิเศษมาไง
อ๋อ
เครื่องเทศพิเศษ
เนี่ยถ้าเอาปลาหมึกมาใส่หน่อยนะ
ไม่ได้เหม็นคาว
ไม่ได้เลย
พี่ไก่เป็นไงคะ
happy happy
ใช่ไหม happy
บอกแล้วมันไม่ได้อยู่ที่
มันมีความเปรี้ยวของมันของหน่อไม้
แล้วก็ใส่ปลาร้าเข้าไปด้วยใช่ไหม
ปลาร้ามันไม่มีกลิ่นเลยนะไม่มีกลิ่นปลาร้าเลยไม่ใส่ไม่บอก
ไม่มีกลิ่นเลย
คุณแม่เราชนะแน่เลยค่ะคุณแม่
เดี๋ยว
แม่แม่แม่เขาแม่เขาครับผม
เอออร่อยอ่ะ
เป็นไงคะ
เนาะ
ถังขยะ
โอ้
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โหคุณแม่ม้า
มันเหมือนแกงป่า มีรสกลมกล่อมโดยนำเอารสของหน่อไม้ดองเนี่ยนะมาเป็นตัวนำในการที่จะปรุงรสให้ลิ้นเราเนี่ยสัมผัสแล้วมีความรู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะ
คุณแม่พูดยาวพูดดีจังเลยอ่ะ
ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ
รสชาติดี รสชาตินะเออหน่อไม้มันนำเปรี้ยวนิดๆน่ะเอออร่อยอ่ะ
ชื่ออะไรบอก
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะต่อไปนี้นะคะครอบครัวคุณอาร์ตไปไปไปเลยค่ะ
ยังไม่แน่ยังไม่แน่ยังฟันธงไม่ได้เพราะเหลืออีกหนึ่งทีม
สีเขียวมาดูสิ
แต่เลย
เชิญค่ะเชิญ
เชิญทีมสีเขียวครับ
แม่หมอ
พี่มัมปวดเกาเหรอครับเป็นเกาหรืออะไรฮะ
เป็นเกา
อ๋อต้องนอบน้อมให้กับคณะกรรมการหน่อย
ชื่อเมนูอะไรคะ
สปาเกตตี้ปลากระพงสบายสบายบาราชาทะเลถนนนครอินทร์สะพานพระรามห้า
เดี๋ยว ยาวไปอันนี้ให้คุณโม่ก่อนเลยคุณโม่เมนูอะไรฮะ
สปาเกตตี้ปลากระพงสบายสบายบาร์ครับผม
ครับ
ครับผม เวลาทานรบกวนเอาน้ำซอสราดไปด้วยนิดนึงนะครับขอบคุณครับ
มีน้ำซอสด้วย
เออ
อันนี้ลองลอง spoil ซอสตัวเองนะฮะคุณบู้ว่าซอสของคุณเนี่ยมันทำยังไงมันเกิดมาเป็นอย่างนี้ได้ไง
ก็เอาไข่เค็มเอ้ยไม่ใช่ไข่เยี่ยวม้าแต่เราไม่เอาไข่สีดำมานะครับเราก็เอามาผสม
ไข่ใสๆ
เอาไข่เอาเฉพาะไข่ขาว
เอาเต้าหู้ยี้นะมาผสมกับไข่เยี่ยวม้า
ใช่ครับเนื้อปลา
ใส่
เนื้อปลาไปด้วย
ใช่
กัน
นี่คือมัน
ฟักทอง
คือเอาส่วนสมองไหนมาคิดฮะนี่คือไม่เคยเห็นที่ไหนคุณคุณ
มันมันเป็นวิธีคิดของพ่อครัวครับ
เป็นไงแม่อันนี้
สักพักอะมาถึงพี่มัมกับผมใช่ไหม
ไม่ได้คุยกับอาหารนะคุยพี่
โอเคมากเลยอ่ะ
มันจะเหมือนกินน้ำพริกน้ำน้ำพริกอยู่แล้วก็เป็นเหมือนอาหารฝรั่งด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่า present เยอะสิก๋วยเตี๋ยวคั่วไข่อยู่ดอก
โอเคครับผม
ก๋วยเตี๋ยวคั่วหมึกดอกเลย
เรารู้
ก็ไม่เลวเนาะ
มันจะเป็นครีมนะครับกินแบบครีม
อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยมีความรู้สึกว่าได้ตรงที่ว่าใบตั้งโอ๋ด้วยคุณนะ
ขึ้นช่าย
ที่บ้านเรียกใบตั้งโอ๋อะ
บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ไหนครับ
ดอยสะเก็ดอยู่ดอยไหน
แล้วมันหอมแล้วมันกินแล้วมันทำไมมันเข้ากัน
แล้วมันเข้ากันได้ยังไงก็ไม่รู้
ตายแล้ว happy มากแล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นเมนูที่
ใหม่
ใหม่มากแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเมนูที่สามารถวางขายได้เลย
เออมันมีกลิ่นเต้าหู้ยี้นิด
แต่มันติดอยู่นิดเดียวคือความกลมกล่อมมันยังมีอะไรบางอย่างที่มันดูเหลื่อมเหลื่อม
มันก็อาจจะอยู่ที่การเลือกวัตถุดิบด้วย
ถูกต้อง
ดวงดวงด้วยเหมือนกันนะฉะนั้นตอนนี้คือสุดท้ายคณะกรรมการก็ต้องเลือกให้ผู้ชนะได้เพียงแค่หนึ่งทีมเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
นั่นคือจะเป็นทีมสีแดงสีเหลืองหรือสีเขียว
ตอนนี้เราจะมาลุ้นคะแนนกันนะคะว่าคณะกรรมการแต่ละคนจะให้ทีมไหนชนะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้คณะกรรมการของเรานะคะได้เลือกทีมที่ชนะของแต่ละคนไว้แล้วเราจะให้เปิดแผ่นเออเขาเรียกว่าเปิดทีมที่เลือกนะแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกทีมนี้เริ่มจากพี่ม้าค่ะพี่ม้าเลือกทีม
สีเหลือง
สีเหลืองเหตุผลค่ะพี่ม้า
เราต้องบอกอย่างนี้นะเขาได้วัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยที่น่าเป็นห่วงที่สุดมากถึงมากที่สุดไม่มีเนื้อสัตว์แต่พอเวลาทำมาเนี่ยต้องขอบอกว่าถ้าเป็นคนไม่มีรสมือจะพินาศสันตโล
จริง
แต่อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนมีรสมือในการทำอาหารมากๆเลยซึ่งมันสามารถที่จะทำให้ของที่มีอย่างแร้นแค้นเนี่ยอร่อยได้อย่างละมุนละม่อมเลย
แต่อร่อยอร่อยจริง
สุดยอด
สมเป็นสุดยอด commentator จริงนะเป็นกรรมการที่บอกชัดเจน
ละเอียดมาก
ละเอียดมากอ่ะของพี่ม้าเลือกทีมสีเหลืองนะครับและคราวนี้คุณไก่วรายุทธครับ เปิดแผ่นป้ายครับ สีเหลืองเช่นกัน
ที่เลือกเหลืองเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า รสชาติเขากลมกล่อม
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยพี่มาพูดไปแล้ว สปาเกตตี้ถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่มันแบน มันแบนอย่างเดียวมันมีรสเดียวมันแบนมันไม่มีอะไรเลยมันมีเค็มมานิดนึงเท่านั้นเองแต่อันเนี้ยจะเป็นอาหารไทยที่กินแล้วรู้สึกว่าอยากกินอีกได้ไม่เลี่ยน
อ้าวคุณนงครับเลือกใครครับ
สีเขียว อ๋อสปาเกตตี้ชอบมาก
แล้วหนูมีความรู้สึกว่าของทีมสีเขียวมีความรู้สึกมันสามารถไปต่อยอดได้เพราะว่าอันนี้คือเครื่องเขาไม่ได้ครบจริงๆถ้าอย่างที่พี่มากับพี่ไก่บอกว่ามันเหมือนว่ามันขาดอะไรที่กลมกล่อมและมันสามารถรังสรรค์เป็นเมนูจานใหม่ได้จริงๆมันเลยน่าจะเข้ากับรายการอลหม่านจานใหม่ที่สุด
และ
วันนี้
วันนี้เราได้มาถึงสองคนด้วยกันคณะกรรมการนะฮะเลือกสีเหลืองชนะแสดงว่าวันนี้สีเหลืองเป็นผู้ชนะ และก็ได้มีโอกาสนะครับ หมุนนะฮะวงล้อนำโชคของเรา
ตอนนี้เป็นการหมุนวงล้อพิเศษของเรานะคะเป็นโบนัสสำหรับผู้เข้าแข่งขันค่ะ และโบนัสสูงสุดก็คือ
ห้าหมื่น บาทครับผมหมุนอะไรก็ได้ได้หมดยกเว้นนี้นะคุณแม่ครับถ้ามาตรงนี้
ไม่ได้เลย
และขอบคุณคืออะไรอ่ะ
คำขอบคุณเราจะขอบคุณจากหัวใจเรา
เวรกรรมเอ้ย
ขอให้คุณโชคดีครับคุณอาร์ตพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วหมุนวงล้อเลยครับ
ห้าหมื่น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 
หมื่นหนึ่ง ผ่านเหรอ
จบตรงนี้จบตรงนี้ หกพัน หารสองคนละ สามพัน ได้ หกพัน บาท
วันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ซอสแม็กกี้นะขอมอบให้กับทุกทีมเลยค่ะตัวแทนรับไว้ก่อนนะคะ
ครับ และที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณนะฮะแขกรับเชิญทุกทีมนะที่มาร่วมรายการวันนี้ทีมสีเหลืองสีเขียวและสีแดงด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คณะกรรมการทุกท่านด้วยขอบคุณครับ เอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับเจอกันใหม่นะครับก็เป็นอาทิตย์หน้า
ถูกต้อง
ยามเช้าๆแบบนี้นะฮะมาดูว่าความอลหม่านของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นนะฮะมีเมนูอะไรที่รังสรรค์ขึ้นใหม่แบบนี้อีกนะฮะห้ามพลาดนะครับคอยติดตามดีๆกับอลหม่านจานใหม่ สวัสดีครับ
ขอโทษนะคะ ไปคุยกันข้างนอกได้ไหมคะ
เนาะ
ก่อนก่อนก่อน
อ้าวไม่บอกกติกาค่อยมีถือว่าโมฆะมึง
แล้วครับ
เรื่องลิลั่น
อะไรนะพี่โหน่งเอาพี่โหน่งไง
ทีมสีเหลืองเลือกเลยฮะเป็นพี่โหน่งนะ
เลือกพี่โหน่งชงเอาไปทำไมอ่ะไม่เอา
อ่ะคำถามแรกนะครับ
อะไรนะ
ด่า
อร่อยแล้ว
ถ้าทีมทำอร่อยยกมือไหว้เลย
ไม่ตอนแรกจะทำผัดอยู่ๆเขาก็จะมาเปลี่ยนใจมาเป็นต้มยำอ่ะ
นี่อะไรบ้างคะพี่ผัดไทย
ไม่รู้
ไม่รู้
แล้วใครบอกแม่อร่อยโง่
พี่ไก่พี่ไก่ชิมอีกสักคำมึงไม่ต้อง
อร่อยมาก
ยังยัง